สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฉลามเสือก็จะมา แนะนำในเรื่องของการแทงเชือกหลังจากที่ในคลิปที่แล้วนะครับ แนะนำในเรื่องของการแทงกลับไปแล้ว ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการแทงเชือกแบบ การต่อสั้นนะครับ ในกรณีที่เรามีความชำรุดที่กลางเชือกแบบนี้นะครับ การที่เราจะซ่อมแซมเชือกเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีการก็คือการตัดเชือกในส่วนที่ชำรุดออก จากนั้นนะครับก็ใช้ปลายของเชือกทั้งสองข้างนะครับมาต่อกันนะครับ ในลักษณะนี้ก็จะเป็นการต่อสั้น นะ วิธีการ ต่อสั้นนะครับก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับการแทงกลับนะครับ ก็คือก่อนการต่อสั้นนั้นจะต้องมีการเตรียมเชือกนะ ท่านใดที่ ต้องการจะทราบว่าการเตรียมเชือกนั้นจะต้องเตรียมยังไงนะครับ ก็ดูที่คลิปเรื่องของการแทงกลับได้ ท่านก็จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเตรียมเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นำปลายเชือกทั้งสองข้างนะครับ มาสอดขัดกันนะครับ การสอดขัดกันก็จะใช้เกลียวเชือกนะครับ สอดขัดไประหว่างเกลียวเชือกของอีกฝั่งหนึ่ง นะ ในลักษณะนี้ ก็สอดขัด เป็นลักษณะการสานอย่างนี้นะครับ ไปทุกๆข้อนะครับ ทุกๆฝั่ง เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้ว ฝั่งหนึ่งนะครับ ให้รวบปลายเชือกไว้ ให้รวบปลายเชือกไว้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็จะเริ่มการแทงเชือก เมื่อใช้เกลียวเชือกประสานกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มการ ต่อสั้นนะครับ การต่อสั้นเริ่มจากดูนะครับว่าเชือกเกลียวนะครับ คู่กับเส้นเกลียวฝั่งตรงข้ามนะครับ ในเส้นไหน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงคู่กับฝั่งสีแดงของฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะข้ามใช้ปลายเชือกเกลียวเนี่ยนะครับข้ามไป นะครับ แล้วก็ไปงัด เส้นถัดไป ของเชือกฝั่งตรงข้ามนะครับ แทง ชะโดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ปลาย ของเชือกเกลียวนะครับ แทงเข้าไปในช่อง แทงเข้าไปในช่องนะครับ ดึงให้สุดแล้วก็บิดเชือกเกลียว นะครับ ให้แน่น เพื่อป้องกันการคลาย หลังจากที่ แทงเส้นแรกไปแล้วนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองเส้นนี้เราก็หมุนมา เส้นที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเส้นที่สองคู่กับเส้นใดแล้วนะครับ ก็ให้ข้ามไปหนึ่งเส้นแล้วก็แทงในเส้นถัดไป งัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาแล้วแทงสอดเข้าไป ปลายเชือกนะครับ สอดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเส้นที่สามหมุนมานะครับเส้นที่สามคู่กับเส้นใดให้ข้ามเส้นนั้นไป แล้วก็ สอดงัดขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้ปลายเชือก ใช้ปลายเกลียวเชือกเนี่ยนะครับแทงเข้าไปในเกลียวของเชือกฝั่งตรงข้าม เส้นที่สี่นะครับคู่กับเส้นใดเส้นที่สี่คู่กับเส้นใดนะครับให้ข้ามเส้นนั้นไป แล้วก็ ไปแทงเส้นถัดไปนะครับงัดขึ้นมา จากนั้นนะครับบิดเกลียวเชือก ของทุกๆเกลียวนะครับที่สอดเข้าไปในเกลียวเชือกฝั่งตรงข้ามไปแล้ว นะครับบิดให้แน่น แล้วหมุนตัวเชือกนะครับฝั่งที่โดนแทงเนี่ยนะครับบิดกลับเล็กน้อย เพื่อที่จะให้ตัวเกลียวเนี่ยแน่นขึ้น ในรอบที่สองนะครับ จะเริ่มจากเส้นสีแดงเหมือนกันในนะครับในรอบที่สองเส้นสีแดง คู่กับเส้นใดนะครับเส้นสีแดงคู่กับเส้นใดให้ข้ามเส้นนั้นไปนะครับแล้วก็แทง เส้นถัดไป แทงเส้นถัดไปนะครับงัดขึ้นมา แล้วใช้ปลายของเชือกนะครับสอดเข้าไป เส้นที่สองนะครับเช่นเดียวกันเส้นที่สองคู่ ให้ ใช้ปลายของชะโดนะครับสอดเข้าไปในเส้นถัดไปนะครับ แล้วใช้ปลายเชือกสอดเข้าไปในเกลียว เส้นที่สาม ปลายคู่กับเส้นใดนะครับตัวเกลียวเชือกคู่กับเส้นใดนะครับข้ามเส้นนั้นไป แล้วสอด ใช้ชะโดนะครับงัดเข้ามา สอดปลายเชือก เส้นที่สี่เส้นสุดท้าย นะครับเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายคู่กับเส้นใดแล้ว ใช้ปลายชะโดข้ามไปนะครับ งัดเส้นถัดไป แล้วใช้ปลายเชือกสอด จากนั้นบิดเกลียวเชือก ให้แน่น เวลาแทงนะครับเอ่อ เวลาสอดปลายชะโดเข้าไปในในเกลียวเชือกนะครับที่เราแทงเนี่ยนะครับท่านจะต้องอระวังนะครับจะต้องระวังตัวแกนของเชือกด้วยนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับเส้น ที่หนึ่งนะครับคู่กับเส้นไหนแล้วข้ามเส้นนั้นไปนะครับ ใช้ปลายชะโดแทงเส้นถัดไป แล้วสอดปลายเข้าไป เส้นที่สองนะครับคู่กับเส้นไหน ให้ข้ามเส้นนั้นไปหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็แทงในเส้นถัดไป เส้นที่สามนะครับ คู่กับเส้นไหนข้ามหนึ่งเส้น แล้วแทงเส้นถัดไป เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะครับ คู่กับเส้นไหน ให้ข้าม นะครับหนึ่งเส้น แล้วไปงัด เส้นถัดไป ปลายเชือก สอดเข้าไปในเกลียวนะครับแล้วดึง ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เสร็จนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่ง ท่านผู้ชม จะต้องดูการใช้งานเป็นหลักว่าเราจะไปใช้งานหนักขนาดไหนถ้าหากว่าเป็นการใช้งานหนักมากจะต้องไปชักลากวัตถุที่มีน้ำหนักมากนะครับการแทงเชือกนะครับก็ควรจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับอันนี้ เป็นการใช้สำหรับ การ ชักลากสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักมากนักนะครับ แทงเชือกสามครั้งประมาณสามครั้งก็สามารถที่จะรับน้ำหนักนั้นได้ นะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งทำเช่นเดียวกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน ปลายเชือกเส้นที่หนึ่งเกลียวเชือกเส้นที่หนึ่งนะครับ คู่กับเส้นไหนแล้วให้ข้ามเส้นนั้นไป นะครับให้ข้ามเส้นนั้นไปหนึ่งเส้น ใช้ปลายชะโดนะครับงัดเข้าไป ในช่องนะครับให้เกิดช่องว่างแล้วใช้ปลาย สอดเข้าไป พยายามดึง เชือกเกลียวนะครับที่เราแทงให้แน่น นะครับให้แน่นสวยงาม ถ้าหากว่ามันมี ไม่เรียบนะครับมีปมเชือกที่ไม่เรียบนะครับพยายามคลึง กับพื้นเรียบๆนะครับพยายามคลึงกับพื้นเรียบๆ อย่างนี้ก็สามารถช่วยให้เกลียวเชือกต่างๆเนี่ยนะครับมันเรียบร้อยสวยงามได้ดี นะครับหลังจากนั้น ก็ตัด นะครับปลายเชือกที่เหลือเราก็ตัด แล้วก็ลนไฟ ปลายเชือกที่เหลือนะครับตัดออกให้หมดเลย แล้วลนไฟปิด ทุกด้าน ทำอย่างนี้ทั้งสองด้าน นะครับทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลย ก็จะได้ออกมาเป็นการแทงเชือก นะครับในลักษณะของการต่อสั้นแบบนี้ นะครับ เชือกที่ชำรุดนะครับก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็ถูกซ่อมแซมโดยการต่อเชือกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อย นะนี่คือการแทงเชือกแบบการต่อสั้นครับขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฉลามเสือนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนในการอัพคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะให้ท่านได้ศึกษารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ฉลามเสือขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ